พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า เบิ่งแหน่ เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ มีซุแนวเห็ดจ้าพี่น้องค่ะ
135 จ้า
ต้ม ฝั่งนี้ก็คือกันค่ะพี่น้องค่ะ
มาล้างเห็ดกันจ้า ได้เห็ดเผาะมาค่ะพี่น้องค่ะ เต็มซ้ำอาญะจ้าพี่แม่ โอ้ย คักแน่นะคะ เราก็มาทำการล้างนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย มา โอ้ย พี่น้องค่ะ มึง อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แกงเห็ดเผาะใส่ผักอีตู่หอมๆ จ้ะทุกคนค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ป๊าด คักแน่นะคะพี่น้อง
อย่างพี่น้อง เต้าหู้ขออนุญาตเทนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแกงเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง แกงใส่ผักอีตู่หอมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ บุ้ย เต็มถาดอาญะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้กล่องข้าวคือเก่าจ้า มามาค่ะ มาซดฮ้อนๆ นำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง แกงแล้วใหม่ๆ อยู่ มื้อนี้เฮาก็สิจ้ำแจ่วน้ำปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ จ้ำแจ่วน้ำปลาร้าของเฮานะคะ มาค่ะ มาซดฮ้อนๆ นำเต้าหู้พี่น้อง แสงก็อาจสิมืดๆ แหน่จักหน่อยนึงนะคะ พี่น้องค่ะ อุ้ย คักแน่ อยู่กรุงเทพฯ ฝนสิตกจ้ะ มื้อเช้าไปเก็บเห็ดตลาดมานะคะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มีแต่ดอกอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย มาค่ะ อุ้ย สีหาไข่สดเลย กรุบๆ มากนะคะ พี่น้อง แล้วก็ขาวคือเก่า มา มื้อนี้เฮามีอันนี้นำพี่น้อง มีถั่วดำต้มนะคะ พี่น้องค่ะ เต้าหู้ต้มเองพี่น้อง ใส่อันกะทิน้อยหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ เห็ดเผาะนี่กินยามใดก็บ่เบื่อนะคะ พี่น้อง แกงใส่ผักอีตู่ เห็ดดอกอ่อนๆ มีส้มงัวนำพี่น้อง แต่ว่าอันที่ใส่และแกงเห็ดพี่น้อง จากหน้าปากกรุบๆ นะคะพี่น้องค่ะ เต้าหู้ซื้ออยู่ตลาด 200 บาทพี่น้องค่ะ โอ้ย ได้ถุงบักใหญ่ มันจะดอกอ่อนๆ อยู่ มา จากในปาก เต้าหู้กับเสือหมกละอันนึง แซ่บพี่น้อง กินยามใดก็บ่เบื่อ เอา ไม่ดอกอ่อน ช่วงนี้เต้าหู้ก็บ่ค่อยเฮ็ด ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่ายาก ยากหยังว่าติ ยากก็คือหนึ่งยากเฮ็ดงานนะคะ สองก็แม่ป่วยนะคะ ค่ำมาเช้ามาก็ต้องโทรถามอาการ ต้องโทรคุยให้กำลังใจแม่นะคะพี่น้อง เต้าหู้ก็บ่ค่อยมีกะจิตกะใจได้อยากเฮ็ดหยังอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ค่อยได้มีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ง แซ่บครับพี่น้อง มึงนะ น้อยปากน้อยคางพี่น้องค่ะ ข้างล่างก็อยากนำ ลมก็แฮงๆ พี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ ฝนสิตก มืด แสงก็อาจจะบ่ถึงนะคะ มืดพี่น้อง แซ่บนะคะพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮาเนาะ เอาน้ำ กินบ่หมดบ่ได้ถิ่มนะนี่พี่น้อง ของมันแพงนะคะพี่น้อง <laughs> เก็บไว้กินต่อนะ ผักนะครับพี่น้อง แซ่บ สุดยอดมากพี่น้องค่ะ แกงเห็ดเผาะ โอ้โห คักแน่นะคะพี่น้อง กินสมอยากคัก กินข้าวกัน พี่น้อง เฮามาลุยอันของหวานเฮา ซ้อนเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นถั่วดำนะคะพี่น้องค่ะ มา คุณนะ อันนี้ก็ต้มเองนะคะ ล้างปากนะคะพี่น้อง ที่ได้ต้มถั่วดำมันแม่นหยังพี่น้อง ต้มอัน แล้วก็เฮ็ดอันข้าวต้มข้นบ้าน เอ้ย ข้าวต้มหยังก็ข้าวต้มผัดบ้านเฮานะคะพี่น้อง ข้าวต้มมัดนะคะพี่น้องค่ะ มันเหลือเสียดายมัน <laughs> ก็เลยซื้อกะทิมาใส่ สุดยอดมาก คักแน่นะครับ คักแน่นะคะพี่น้องค่ะ อาหารห้าหมู่สงสัยมันครบอยู่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ้งเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ